ขยับไปที่แม่ก่อนเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวของคุณแม่คุณแม่เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีตอนไปที่ภูธรเมืองนนทบุรีเนี่ยเจอพี่ๆนักข่าวฮะพี่ๆนักข่าวก็ดักหน้าดักหลังดักหลังดักหน้าดักหน้าดักหลังคุณแม่ก็ต้องเดินหนีเดินหนีขึ้นเดินหนีลงเดินหนีไปเดินหนีมาโอ้สุดท้ายลมจับฮะ
ครับ
หัวจะปวดนี่ภาษาไหน หัวจะปวดเลยต้องใช้คำนี้เลยครับสุดท้ายก็หยิบยาดมมาดมหยิบยาอมมาอมที่ปากฮะ
อ๋อเรื่องอะไรคะแม่คดี
แม่กังวลใจเรื่องทนายไหมคะ ตอนนี้แม่กังวลใจเรื่องทนายไหมคะ
เดี๋ยวคุณแม่กระโดดลงตรงนี้
ได้ได้ค่ะแม่คุณแม่ไปเลยแม่ไม่เป็นไรค่ะแม่แม่ไปเลยก็ได้ค่ะ โอเคค่ะคุณแม่คุณแม่ไปเลย
นะให้คุณแม่พบตำรวจก่อนดีกว่า
ค่ะค่ะได้ค่ะ
นะคะให้ให้เกียรติท่านด้วย
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้แม่
คุณแม่เดี๋ยวเนี่ยความดันขึ้นแล้ว
ความดันขึ้นอีก
เหนื่อยเหนื่อย
อันนี้เพิ่งหายใช่ไหมคะเนี่ย
ยังไม่หายหรอก
วันนี้มาคุณแม่มา
เวียนหัวเวียนหัวพอพอ พอเหนื่อยแล้วเวียนหัว
ก่อนนี้ของคุณแม่นั่งตรงนี้ก่อนไหม
แม่นั่งแม่นั่งแม่
คุณแม่มานั่งนี้ก่อนนั่ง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 เดี๋ยวเป็นลม
ถ้าเป็นสุภโชคเป็นอย่างนี้ปวดหัวแต่ถ้าเป็นคุณแม่หัวจะปวด เดินขึ้นเดินลงเฮ้ยโหนี่กดดันขนาดนี้แม่โดดลงไปฆ่าตัวตายข้างล่างเลยดีกว่า
ช็อตนี้น่า
ใจเย็นแม่แม่ยายา
ขู่จะโดดเลยเหรอ
ขู่จะกระโดดลงไปข้างล่างเลยนักข่าวห้ามกำชาติแย่สุดท้ายแล้วคุณแม่ทำไงคุณแม่ก็ไปนั่งพักอยู่ที่ข้างๆฮะด้านข้างก็มีที่นั่งพักนั่งพักไปนั่งพักมาแม่ก็หยิบยาเขาเรียกว่ายาอะไรยาดมเหรอยาหอมเนี่ย คือยาหอมเนี่ยมันสามารถดมก็ได้หรือทานก็ได้แม่ก็หยิบมาทั้งดมทั้งทานในหลอดเดียวกัน ชมบรรยากาศคุณแม่
ไม่ใช่จะจะกินยาลม
มีน้ำใช่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะใช้สดๆเนี้ย
ใช้สดๆเลย
มันเป็นยา
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่ใช้สดๆเนี่ยค่ะแต่ไม่ต้องเอาผ้าไปออกข่าวนะ
ไม่กินยาลม
มันจะช่วย
ดีนะไม่ดมด้วย
เพราะ
ว่ามันภาพมันไลฟ์สด อ๋อ อ๋อยาลมยาลม
ยาลมยาลมยาลม
มันจะช่วยมันจะช่วยค่ะไม่ต้องใช้น้ำ ยี่ห้อทับทิม
เป็นพรีเซนเตอร์ แม่
ดีมากอันนี้ยาลมดีมากดี
เพิ่มนิดนึงยังยืนยันจะใช้ทนายกฤษณะ
คุณจิตดีพอจะมีความรู้
มีประสบการณ์แต่ไม่ใช่ดิฉันนะตัวคุณแม่คุณแม่ของดิฉันใจเย็นมันเป็นผงยาลมเป็นผงอะคุณผู้ชมกินกรึบๆเข้าไปมันจะทำให้รู้สึกสดชื่นในลำคอแล้วก็โผล่มาถึงรูจมูก
เดี๋ยวเราไม่ต้องทานน้ำตามเหรอ
ไม่ต้อง มันจะเป็นละลายในปากแล้วจะรู้สึก
อ๋อ แบบเดียวกันกับที่นี่ไหมสมัยก่อนจะมีจะมีที่เป่าอ่ะที่เขาจะเป่าเข้าจมูก
อันนั้นยานัดไม่ใช่คนละแบบอันนี้เป็นเป็นเป็นยาลมยาลมมันจะมีความหอม
ดมก็ได้
ดมก็ได้
ทานก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นยาลมเนี่ยเอาไว้กินกับไว้ชงน้ำร้อน แค่นั้นแต่ถ้ายาดมอ่ะดมสูตรทางจมูก
เออใช่
คนละแบบกับยานัดนะคุณเออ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 นี่แหละ แก้วิงเวียนแก้วิงเวียน
เออวิงเวียนศีรษะนะฮะหลังจากนั้นเฮ้ยสดชื่นอาการดีขึ้นนะครับคุณแม่ก็ไปพบกับพนักงานสอบสวนแต่คุยไปคุยมาอ้าวให้มาผิดตึก อ้าวทำไมอ่ะมาผิดตึกเพราะว่าภูธรนนทบุรีตอนนี้มีการโอนเรื่องให้กับภูธรจังหวัดแล้วให้กับทางภาคหนึ่งแล้วนะฮะดังนั้นทางภูธรเมืองนนทบุรีก็เลยพาคุณแม่นั่งรถกระบะไปให้อีกจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็ให้รายละเอียดหลายเรื่องให้รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทนายกุ้งหรือทนายกฤษณะที่มีประวัติติดตัวคุณแม่บอกไม่มีปัญหาเรื่องปอกับโรเบิร์ตคุณแม่ยังยืนกรานว่าให้อภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้น่าจะเป็นวันแม่อีกวันหนึ่งเพราะยังมีอีกหลายเรื่องราว
ค่ะโอ้ก็ยังพูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์อยู่เนาะเออคุณผู้ชมแต่